นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาพวันตุมเมณชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามาม,มาพรลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนานพหูชนาพวันตุมเมณชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโลสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเทโลสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม นาชาลีติชิม ave, พาลีจะมหาเทโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโปมามาสัพเพชนะพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโปมามาสัพเพชนะพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโล สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะามามามหาลาโพมามาสัพเพชนะพระหูชนาพระวันตุมเมณชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโพมามา สัพเพชนะพระหูชนะพระวันตุมี